มาเดือแกอย่าลืมส่งงานให้ฉันนะ ต้องส่งให้หัวหน้าพรุ่งนี้แล้ว
ฉันก็อยากส่งให้แกเร็วๆนะแต่ฟ้ายังไม่ส่งงานให้ฉันเลยอ่ะ
เอ้า ทำไมแกไม่ทวงมันล่ะ
แกก็รู้นี่ว่าฟ้าเป็นคนยังไง
งั้นเดี๋ยวฉันทวงก็ได้ ฟ้า
หืมแป๊บนึงนะขอจบด่านนี้ก่อน
ฉันจะทวงงานที่ต้องส่งให้มาเดือเสร็จยัง
งานที่หัวหน้าให้เมื่อวานใช่ไหม
ก็ใช่นะสิแกต้องส่งให้ฉันวันนี้นะ
อืม เดี๋ยวส่งให้นะแต่ขอเป็นบ่ายโมงเพราะนี่ก็จะพักเที่ยงแล้วอะ
ถ้าแกเอาเวลาที่เล่นมือถือมาทำงาน ป่านนี้งานก็เสร็จแล้วไหม
โอ้ยพวกแกจะเร่งอะไรนักหนางานส่งตั้งพรุ่งนี้
มันก็ต้องเร่งสิเพราะฉันกับแป้งอ่ะจะต้องทำงานต่อจากแกนะฟ้า
ใช่ ถ้าแกส่งช้า พวกฉันก็มีเวลาทำน้อย
เออน่ะเดี๋ยวตอนบ่ายส่งให้โอ้ย
งั้นเราไปกินข้าวเลยไหม จะได้มาทำงานต่อ
ไปสิฟ้าไปกินข้าวด้วยกันไหมอ่ะจะได้ขึ้นมาทำงานพร้อมกัน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันตามไป
มาเด้อไปเถอะ
ฟ้า ทำไมไม่เก็บของให้มันเข้าที่อ่ะลูก
เดี๋ยวหนูก็เก็บเองอ่ะแม่
ถ้างั้นก็ไปอาบน้ำก่อนไป จะได้สบายตัว
เดี๋ยวค่อยอาบก็ได้ห้องน้ำมันไม่หนีไปไหนหรอกทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะขอพักก่อนแม่วันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะหิวแล้ว
เห็นว่าฟ้าบ่นอยากกินหมูทอดน้ำปลาใช่ไหม
ใช่แม่ทำไว้แล้วเหรอ
ยังหรอก แม่เห็นว่าน้ำปลาใกล้จะหมด กะว่ารีดผ้าเสร็จจะออกไปซื้อ
แม่ก็ออกไปซื้อเลยเดี๋ยวผ้าค่อยกลับมารีดก็ได้
งั้นฟ้าก็ออกไปซื้อให้แม่หน่อย จะได้ไม่ต้องมารอแม่
ถ้ามันยุ่งยากก็ค่อยทำหนูกินเมนูง่ายๆก็ได้
อ้าว ก็ฟ้าอยากกินไม่ใช่หรอ
อืมเดี๋ยวค่อยกินวันหลังก็ได้
อืม งั้นก็ตามใจลูกแล้วกัน ฟ้าทำไมยังไม่ไปนอน
แป๊บหนึ่งนะแม่ ตอนนี้ใกล้จะจบแล้ว
นอนดึกแบบนี้แล้วพรุ่งนี้จะตื่นไปทำงานไหวเหรอ
ไหวสิ นาฬิกาปลุกก็มี
อืมตามใจ แต่ก่อนขึ้นไปนอนอ่ะเก็บขยะและล้างจานที่ใส่ขนมตัวเองด้วยนะ
โอ้ยจานแค่ใบเดียวอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้างก็ได้
แม่กลัวมดขึ้น
ถ้ามดขึ้นเดี๋ยวค่อยเอาสเปรย์มาฉีดก็ได้
งั้นถ้าดูจบก็ปิดไฟปิดบ้านถอดปลั๊กทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ
โอ้ยแม่ เดี๋ยวดูจบหนูก็จัดการเองแล้วนะแม่ไปอาบน้ำนอนเถอะ
เอองั้นแม่ไปแล้วนะ ฟ้าวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอลูก
อืม อีกแป๊บนึงนะแม่
แป๊บอีกแล้วนี่มันจะแปดโมงแล้วนะฟ้าเข้างานแปดโมงไม่ใช่เหรอ
โอ้ยจะแป๊บนึงนะตายแล้วสายแล้วโอ้ย แม่หลบหน่อย ขอโทษนะคะ พอดีว่าท้องเสียกระทันหัน แล้วตอนนั่งรถมารถก็ติดด้วย
แล้วงานผมล่ะ
งาน แป้งเขาเป็นคนส่งให้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ แต่ผมอยากดูดราฟแรกที่คุณฟ้าส่งให้คุณมาเดี่ย
อ๋อ ได้ค่ะ แก หัวหน้าเขาอยากดูงานฉันทำไมหรอ ในเมื่องานทุกอย่างแป้งก็ต้องเป็นคนรวบรวมส่งให้เขาอยู่แล้วอะ
แกรอหัวหน้าบอกเองเหอะ
คุณฟ้า
ค่ะหัวหน้า
หมดหน้าที่ของคุณแล้วแหละ รบกวนไปคุยกับ เอช อาร์ ด้วย
คือฟังไม่เข้าใจอะค่ะ หัวหน้าหมายความว่าอะไรเหรอคะ
ผมไล่คุณออก
ฮะ หัวหน้าจะไล่ฟ้าออกเรื่องอะไรอะคะ
ฟ้า นี่มันสี่โมงกว่าแล้วนะ เมื่อไหร่แกจะส่งงานมา
ก็กำลังทำอยู่นี่ไง แกจะรีบไปไหน
รีบสิ แกต้องส่งงานให้มะเดื่อทำต่อ แล้วมะเดื่อก็ต้องส่งงานให้ฉัน แล้วป่านเนี้ยแกยังไม่ส่งงานมา แล้วงานพวกฉันจะเสร็จตอนไหน
แหม เดี๋ยวมันก็เสร็จปะ พวกแกทำงานกันไวจะตาย
งานแก้วควรทำให้มันเสร็จเร็วๆเหมือนกัน
จ้า จ้ะ
นี่ก็เลิกงานแล้วนะ ทำไมยังไม่กลับบ้านกัน มีอะไรกัน บอกผมตรงๆได้นะ
คือ เรื่องงานที่ต้องส่งให้หัวหน้าพรุ่งนี้อะค่ะ
ทำไม มีปัญหาอะไรติดขัดหรือเปล่า
คือพวกหนูเพิ่งได้ไฟล์งานจากฟ้า ไม่กี่นาทีนี้เองค่ะ
ค่ะ แล้วมันยังทำต่อไม่ได้ ต้องแก้เกือบหมดเลยค่ะ
นี่ฟ้าส่งงานแบบนี้เหรอ
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกคุณอะทำงานนี้ให้เสร็จ แล้วผมจะให้พิเศษ ส่วนเรื่องเนี้ย เดี๋ยวผมจัดการพรุ่งนี้
ค่ะหัวหน้า
และที่ผมดูงานต้นฉบับของคุณฟ้าวันนี้แล้วอ่ะ มันแย่กว่าของเมื่อวานอีก นี่คุณไม่ใส่ใจงานผมเลยใช่ไหม ทำมาก็ไม่ครบ แถมยังทำผิดเกือบหมด
แต่ งานของฟ้ามันเป็นแค่ดราฟแรก ยังไงมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วนี่คะ
มันไม่ได้เรียกว่าผิดพลาดหรอกนะฟ้า แกแทบไม่ได้ทำอะไรมาให้พวกฉันเลย
แกเอาแต่บอกว่าเดี๋ยวเดียวจนสุดท้ายพวกฉันต้องมานั่งทำกันสองคน
แต่
เชิญไปที่ห้อง เอช อาร์ เนี่ยครับ
เดี๋ยวสิคะ
ไม่มีคำว่าเดี่ยวสำหรับคุณแล้วครับ เชิญ
ฟ้า เมื่อไหร่จะออกไปหางานล่ะลูก
ก็หาอยู่
หาอะไรไม่เห็นเอาแต่นอนเล่นไปวันๆ
ก็ยื่นเรซูเม่ไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาเองแหละ
เดี๋ยวอีกแล้วของแบบนี้มัวแต่รอคนอื่นได้ยังไง เราเองก็ต้องกระตือรือร้นด้วย
เดี๋ยวฟ้าจัดการของฟ้าเองแหละแม่
เนี่ยทีวีไม่ปิดอีกแล้วแล้วนี่จะไปไหนตากผ้าให้แม่ก่อน
เอาออกไปวางหน้าบ้านให้หน่อยเดี๋ยวฟ้าตากให้ เอาแม่ ฟ้าบอกว่าจะตากให้ไง
โอ้ยถ้ามัวรอแต่แกแดดก็หมดพอดีเออเดี๋ยวต้องพาแม่ไปตลาดด้วยนะ ของสดหมดบ้านแล้ว
โอ๊ย ออกไปตอนนี้เนี่ยนะร้อนจะตายเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยพาไปละกัน
แตนหนูฟ้า
อ้าวพี่พา
อ้าวป้าพา สวัสดีค่ะ
จ้า ป้าเห็นฟ้าหางานทำอยู่หน้าปากซอยอ่ะเขาประกาศรับสมัครพนักงานฟ้าลองไปดูหน่อยไหม
ดีเหมือนกันนะใกล้บ้านด้วย
งานอะไรอ่ะป้า
อืม ป้าก็ยังไม่แน่ใจนะฟ้าลองออกไปดูสิ
งั้นเดี๋ยวหนูค่อยไปดูแล้วกัน
วัยรุ่นก็อย่างนี้แหละพี่
อายุฟ้าก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะแกอย่าตามใจฟ้านักเลย
ช่วงนี้ฟ้ามันมีเรื่องเครียดเยอะเดี๋ยวมันก็คงจัดการชีวิตตัวเองได้แหละ
สอนให้ฟ้ารู้จักทำอะไรได้แล้วไม่ใช่อะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแกไม่อยู่ฟ้ามันจะลำบากเอา
จ้าเดี๋ยวฉันค่อยๆบอกค่อยๆสอนฟ้านะ เออฟ้าหุงข้าวให้แม่หน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวหุงให้
แล้วเดี๋ยวแกก็เข้าไปหุงเองใช่ไหม
ไม่หรอกเดี๋ยวฟ้าก็หุงให้แค่ต้องรอเท่านั้นเอง ฟ้าฟ้าพาแม่ไปตลาดหน่อย
กี่โมงแล้วอ่ะแม่
สี่โมงแล้ว
โอ้ยเพิ่งสี่โมงเองเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ออกไปตอนนี้แหละจะได้ของสดๆ
อืมไปช้าสักชั่วโมงอ่ะของไม่เน่าหรอกเดี๋ยวค่อยไป โทรมาเร่งให้ไปดูงานแน่เลย กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย ห้าโมงแล้วเหรอ แม่ จะไปตลาดเลยไหม แม่ อ้าวป้าพา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมไม่รับสายป้า
ก็ฟ้าบอกแล้วไงถ้าเป็นเรื่องงานอ่ะเดี๋ยวฟ้าออกไปดูเอง
ป้าไม่ได้โทรมาเรื่องนั้นป้าจะโทรมาเรื่องแม่
แม่อยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยวฟ้าไปตามให้
นี่ฟ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะป้า ถ้าเรื่องไปตลาดอ่ะฟ้าบอกแม่แล้วว่าตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวพาไป
ฟ้า ตั้งใจฟังป้านะ แม่แกไปตลาดคนเดียว
ฮะ แม่ออกไปตอนไหนอะทำไมหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็เพราะแกปล่อยให้แม่แกไปตลาดคนเดียวไงแกเลยไม่รู้ว่าแม่แกโดนรถชน
ฮะ นี่ป้าพูดจริงเหรอคะแล้วตอนนี้แม่อยู่ไหนมีคนพาไปโรงพยาบาลหรือยัง
ป้าพยายามโทรหาฟ้าแล้วนะแต่ฟ้าไม่ยอมรับสายอ่ะ แล้วทำไมปล่อยให้แม่ไปตลาดคนเดียวเพราะว่าเอาแต่เดี๋ยวใช่ไหม ต่อไปอ่ะคงไม่ได้พูดคำนี้กับแม่แล้วนะ เพราะแม่เขาไม่อยู่กับเราแล้ว
ไม่จริงอะป้าพูดเรื่องอะไร
ไป ไปโรงพยาบาลกับป้า ไปหาแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ไม่จริงอะหนูไม่เชื่อ แม่ต้องรอฟ้าก่อนสิ ฟ้าต้องไปหาแม่
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะ